สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบายบายสไตล์โก้นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน นี่ครับ เปลี่ยนจานนะครับ จานหยอดเมล็ดนะครับ เพราะว่าอันเก่ามันสามหุนสามครับ มันต้องเม็ดใหญ่ครับ แล้วมันลงซ้อนครับ เม็ดถี่ มันลงถี่ครับ ทำให้ข้าวโพดมันต้นเล็กครับ นี่ ทีนี้เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาสามหุนนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นจานสามหุน สองหุนครึ่งก็มีนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไป เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็เก็บนะครับ ใส่ตามเบอร์ข้าวโพดนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ แล้วก็เอาสปริงนะครับมาใส่ สปริงใส่ครับ ครับ นี่ก็ใส่สปริงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ล็อกไว้ครับ กดไว้ นี่ก็เป็นตัวกดเมล็ดลงนะ ให้ลงรู นี่ก็เป็นถังปุ๋ยรองพื้นนะครับ ครับ เดี๋ยวไปหยอดพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ